ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ ถึงวาระ จะขึ้นปีใหม่ ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดี มาอวยพร แก่ท่านทุกๆคน ให้มี ความสำเร็จสมประสงค์ ในสิ่งที่ปรารถนา ความปรารถนาของทุกคน คงไม่แตกต่าง กันนัก คือต้องการให้ตนเอง มีความสุขความเจริญ และให้บ้านเมืองมีความสงบร่มเย็น ในปีใหม่นี้ ข้าพเจ้าจึงปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะเห็น คนไทยมีความสุข ทั่วหน้ากัน ด้วยการให้ คือให้ความรักความเมตตากัน ให้ น้ำใจไมตรีกัน ให้อภัยกัน ให้การสงเคราะห์อนุเคราะห์กัน โดยมุ่งดี มุ่งเจริญต่อกัน ด้วยความบริสุทธิ์ และจริงใจ ทุกคน ทุกฝ่าย จะได้สามารถร่วมมือ ร่วมความคิดอ่านกัน สร้างสรรค์ความสุข ความเจริญมั่นคง ให้แก่ตน แก่ประเทศชาติ อันเป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องการให้สำเร็จผลได้ นั่นที่ ตั้งใจปรารถนา ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลาย จงคุ้มครองรักษาท่านทุกคน ให้มีความสุข ไม่มีทุกข์ไม่มีภัย ตลอดศกหน้านี้ โดยทั่วกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสคส.ปีพุทธศักราช 2554 แก่ประชาชนชาวไทยสคส.พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีพุทธศักราช 2554 นี้เป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์สากลสีครีม ผ้าปักพระกระเป๋าเป็นผ้าลายริ้วสีเหลืองสลับเทาฉลองพระองค์ชั้นในเป็นเชิ้ตขาวทรงผูกเนคไทลายริ้วสีเหลืองสลับเทาประทับบนพระเก้าอี้ ด้านข้างพระเก้าอี้ที่ประทับทั้งสองข้างมีโต๊ะสูงโต๊ะด้านซ้ายวางแจกันแก้วก้านสูงปักดอกไม้หลากสี โต๊ะด้านขวาวางแจกันแก้วขนาดเล็กปักดอกไม้หลากสีเช่นกัน ทรงใช้กับสุนัขทรงเลี้ยงสองสุนัขคือคุณทองแดงที่ทรงเลี้ยงมาตั้งแต่ปี 2541 หมอบอยู่หน้าพระเก้าอี้ด้านขวา และคุณทองแท้ที่ทรงเลี้ยงมาตั้งแต่ปี 2542 หมอบอยู่หน้าพระเก้าอี้ด้านซ้าย ด้านหลังพระเก้าอี้ที่ประทับเป็นผ้าม่านสีเทาอ่อนมีแจกันดอกไม้ขนาดใหญ่ปักดอกกุหลาบและดอกไฮเดรนเยียหลากสีตั้งอยู่สองแจกัน แจกันด้านซ้ายมีตราพระมหาพิชัยมงกุฎประดับอยู่ส่วนแจกันด้านขวามีพระอบทองประดับอยู่ ถัดไปทางด้านหลังทั้งสองด้านมีกระถางไม้ประดับตั้งอยู่ มุมบนด้านซ้ายมีตัวอักษรสีเหลืองข้อความว่าสคส.สวัสดีปีใหม่ 2554 มุมบนด้านขวามีข้อความภาษาอังกฤษ Happy New Year 2011 ด้านล่างของสคส.มีข้อความเป็นตัวหนังสือพิมพ์ด้วยสีน้ำเงินว่าขอจงมีความสุขความเจริญ มุมล่างขวามีข้อความกส9ปรุง 12 19 23 ทค53 พิมพ์ที่โรงพิมพ์สุวรรณชาติทพรหมบุตร ผู้พิมพ์โฆษณา Printed at The สุวรรณชาติ Publishing D พรหมบุตร Publisher กรอบของสคสพระราชทานฉบับนี้เป็นภาพใบหน้าคนเล็กๆเรียงกันด้านละ3แถวทุกหน้ามีแต่รอยยิ้ม